ก็สวัสดีกับเพื่อนๆชาว Facebook นะครับ แล้วก็สวัสดีกับเพื่อนชาว Audition นะครับ แล้วก็สวัสดีกับเพื่อนชาว Miracle Pro ละกันนะครับ ก็มีข่าวสารมาแจ้งรายละเอียดนะครับสำหรับ Miracle นะครับผม Miracle จะเปลี่ยนซีซั่นเป็น Miracle สองซีซั่นสองนะครับ ก็ประชาสัมพันธ์สำหรับเพื่อนๆด้วยละกันนะครับ ก็เร็วๆนี้ละกันนะ แล้วก็สำหรับเอ่อ Miracle ซีซั่นสองเราก็มีกิจกรรมเซอร์ไพรส์สำหรับเพื่อนๆนะครับผม ก็ดีเจเติ้ลก็ถึงกับประชาสัมพันธ์เลยละกันนะครับ ก็เป็นการแข่งขันนะครับ ไม่แน่ไม่แน่ใจน่าจะเป็นวันพรุ่งนี้นะครับ เป็นการแข่งขันสำหรับแอดมินห้าคนนะครับ แล้วก็ ห้าคนเนี่ย เอ่อ ห้าคนห้าโหมดนะครับผมสำหรับดีเจเติ้ลเติ้ลก็เป็นโหมด normal นะครับ จะแข่งในเวลาเท่าไหร่ไม่รู้ เดี๋ยวดูกำหนดการอีกทีนะฮะ ดูจากข่าวสารจากหน้าเพจ Miracle Pro แล้วกันนะครับ แล้วก็มีประชาสัมพันธ์อีกหนึ่งเรื่องนะกันนะครับ ก็ สำหรับกิจกรรมตอนนี้ที่ Audition ของเราจะเป็นซีซั่นสามใช่ไหมครับ พิเศษสุดแล้วกันนะ ก็ ใครก็อาจจะรู้นะฮะวันที่ยี่สิบเจ็ดเนี้ยมีนาคม จะมีการปลดแบนนะครับผม นะก็สำหรับ ไอ ดี ไหนที่ท่านรัก ไอ ดี ไหนที่ท่านเอ่อทุ่มเทเสียเงินให้มันไปก็ไปเอาคืนมานะ อืมนะครับผม เหมือนเราติดคุกเลยเนาะ ก็ต้องเข้าใจตามรายละเอียดนั้นนะครับผมติดตติดอ่าสำหรับปลดแบนก็ดูรายละเอียดเอาที่หน้าเพจ Audition Thailand นะครับ ก็ดูหน้า Audition www audition เอ้ย www audition in th หรือ Audition Play Park ก็ได้ งงไปหมดละ ก็นะครับผม ไงก็ ดีเจเติ้ลก็ต้องอ่า ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วกันนะสำหรับวันนี้ก็ประชาสัมพันธ์แค่นี้แหละนะ พอดีว่าซื้อกล้องมาใหม่ เฮ้อ นะครับ บ้ากล้องนิดนึงนะครับ ยังไงก็ สำหรับเพื่อนๆนะครับ สามารถมาฟังดีเจเติ้ลได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท มิราเคิล โปร ดอท คอม นะครับ มึงไม่ต้องมาว่า มึงต้องมามองกูว่า เออโอ้ยอะไรอะโปรโปรนู่นโปรนี่ มึงก็ใช้กูก็รู้ไอ้ควายอะไรเงี้ย แต่ว่าก็ดูเอาไว้แค่นั้นแหละนะ ก็ไม่มีหรอกคนไหนที่ไม่โปรนะ แต่ว่าต้องใช้ให้ถูกวิธีแค่นั้นเองนะครับ ยังไงเจนก็ต้องขอลาไปก่อนละกันนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องมีกิจกรรมของ Miracle จัดอีกนะครับ ไงก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย